ป้าเล่าช่วงที่พอถึงโรงพยาบาลให้ฟังหน่อยว่าป้าเป็นยังไงบ้าง
จะมาโรงพยาบาลแฟนต้องขับรถมาถึงโรงพยาบาลเสรีรักษ์ แล้วก็ มาที่เคาน์เตอร์บริการของเขาอะ เขาก็สอบถามว่าเป็นอะไร เราก็ จำไม่ค่อยได้ชื่อตัวเอง ชื่อแฟนก็เบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ เขียนผิด เกือบหมดเลยอะแต่ได้ชื่อตัวเองอยู่นิดนึง แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขียนผิดเรานึกว่ามันถูกแล้ว แล้วแฟนมา ถ่ายรูปแล้วก็บอกให้ว่ามันผิดหมดเลย เราไม่รู้ตัวเองแล้วก็คุณหมอก็ ให้ทำ TC สแกน แล้วก็ฉีดสี ดูว่าเราเป็นอะไร หรือว่ามันอาการหนักขนาดไหนแล้วว่าเราไม่รู้ตัวเองหรือว่าเราเป็นโรคนี้มาก่อน หลังจากนั้นก็ รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้นอนนะไม่ได้นอนไม่ได้อะไรแต่ว่า รู้สึกตัวเองอยู่ตลอดแต่ว่า จำไม่ค่อยได้ จน จะไปผ่าตัด ก็จำอะไรไม่ค่อยได้นอกจากที่ คุยกันไว้แป๊บๆแล้วก็ คุณหมอบอกโน่นบอกนี่จำได้แค่นิดเดียวอะ รายละเอียดแทบจะไม่ได้เลยแบบเนี้ย
หลังผ่าตัดเสร็จน่ะป้ารู้สึกยังไงบ้าง
หลัง ผ่าตัดเสร็จ คุณหมอเขา ให้เตรียมตัวผ่าตัดใช่ไหมแล้วก็ ให้เข้าไป ดมยาคุณหมอ3ท่านนะ มีคุณหมอดมยาแล้วก็ คุณหมอผ่าตัดแล้วก็ อีกท่านหนึ่ง ทำอะไรไม่รู้ แกก็ พยายามชวนเราคุยนะให้ดมยาประมาณ5 นาทีมั้ง หรือว่า ประมาณนั้นนะ จนกว่าเราจะหลับ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ตัวเลย แต่ตอนที่แบบเขาเข็นเข้าไปเนี่ย ในห้องผ่าตัดรู้ตัวอยู่ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ตัว ตื่นมาอีกทีหนึ่งในห้องICU รู้สึกว่ามีเสียงใครมาคุย เสียงดังมากเลยเราต้องการจะนอนอะ เราไม่ยังจำตัวเองไม่ได้ว่าผ่าตัดแล้วนะ ต้องการที่จะนอน ทำไมเสียงดังจังเราก็บอกเขาไปแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าเรา พูดอะไรไปบ้าง คุณหมอบอกว่า มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยคนไข้ เหมือนกับ มีอาการ ต่อต้านไม่ก็ดิ้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ ช่วยจับกันหน่อยแล้วก็ มีมัดแขนมัดขาหมดเลยนะ แล้วคุณหมอบอกว่า ดิ้น แล้วก็ เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งคุณหมอพยายามพูดด้วยแต่ว่าเรา ยังไม่รู้ตัวแบบเนี้ย พอกว่าจะตื่น สักพักหนึ่ง แล้วก็คุณหมอก็ พยาบาลก็ มาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เราก็รู้สึกว่าคันมากเลย คัน ตามเนื้อตามตัว แล้วก็ให้คุณหมอ เช็ดตัวให้แล้วก็ มีใส่สายปัสสาวะ แล้วก็ ทำอะไรอีกไม่รู้ ตอนอยู่ที่ห้องผ่าตัด ใช้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นเกือบ3 ชั่วโมง ในการ ผ่าตัดเพราะว่ามันเยอะแล้วก็มี ส่วนที่ ติดกับสมองความจำ ส่วนที่ เลือดมัน มาอยู่กับ เขาเรียกอะไรนะ ความสมองส่วนที่เป็นความจำ คุณหมอ ไม่กล้าที่จะแตะ มันเยอะกลัวมันบาดเจ็บมาก แล้วก็ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่นะ คุณหมอบอกจะนัดมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็หลังจากนี้ก็ อยู่ห้องพักฟื้น 1 4 1 1 6 2 2 4ประมาณ10 วันหรือยัง 10 วันแล้ว รู้สึกดีขึ้น ความจำ เริ่มดีขึ้น ชาน้อยลง พูด ยังลิ้นพันกันอยู่คำยากๆชื่อของนักฟุตบอลอะไรแบบเนี้ย ยังไม่ค่อยได้หรือว่าบท สวดมนต์ที่เรา ทำเป็นประจำแต่ว่ายังไม่ค่อยได้ แต่ เริ่มจะ วันนี้ได้ออกแล้ว รู้สึกว่าดีใจขึ้นมานิดนึง